มีความยิ่งใหญ่ในตัวคุณกิจการบทที่เจ็ดข้อยี่สิบดังนั้นโมเสสเกิดมามีลักษณะพิเศษกว่าเด็กทั่วไปจึงได้รับการเลี้ยงดูในบ้านบิดาของเขาจนอายุสามเดือนตอนที่โมเสสเกิดมีบางสิ่งพิเศษเกิดขึ้นกับเขาและเมื่อเขาโตขึ้นเขาได้รู้ถึงการทรงเรียกที่จะต้องปลดปล่อยชนชาติอิสราเอลและออกจากการเป็นทาสแม้ว่าเขาจะมีความตั้งใจที่ดีแต่เขาก็ทำผิดพลาดและต้องไปหลบซ่อนตัวถึงสี่สิบปีเราอาจจะนึกภาพว่าเขาคงจะต้องถูกตราหน้าว่าเป็นคนล้มเหลวหมดหวังพ่ายแพ้แต่ในใจลึกๆของเขาเขาคงได้ยินเสียงเบาๆที่ย้ำเตือนในใจว่าคุณไม่ใช่เด็กธรรมดามีสิ่งที่ยิ่งใหญ่อยู่ในตัวคุณและเมื่อเวลาของพระเจ้ามาถึง เพื่อปลดปล่อยชาวอิสราเอลนั้นเขาเชื่อมั่นในใจว่าสิ่งที่พระเจ้าบอกจะทำให้สำเร็จผ่านชีวิตของเขาได้ความผิดพลาดในอดีตไม่สามารถจุดจุดมุ่งหมายปลายทางของชีวิตคุณได้คุณเป็นลูกของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่คุณมีสายเลือดของกษัตริย์ไหลผ่านเส้นเลือดของคุณคุณได้รับมงกุฎของความโปรดปรานบนชีวิตสิ่งที่พยายามจะหยุดยั้งคุณนั้นหมดโอกาสไปแล้วพระเจ้าที่อยู่เคียงข้างคุณยิ่งใหญ่กว่าสิ่งในโลกที่ต่อต้านคุณความฝันนั้นอาจจะดูใหญ่เกินสำหรับบางคนแต่ไม่ใหญ่เกินสำหรับคุณคุณไม่ใช่ลูกธรรมดาพระเจ้าได้ใส่สิ่งยิ่งใหญ่เข้ามาในตัวคุณและพระเจ้ากำหนดว่าการเปลี่ยนแปลงที่ดีจะเกิดขึ้นในโลกนี้เพราะตัวคุณให้เราอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่วางใจและมอบประทานความสามารถความฝันให้แก่พวกเราขอบพระคุณพระองค์ที่เรามีสิ่งยิ่งใหญ่ในชีวิตของเราเพราะพระองค์ทรงใส่สิ่งเหล่านั้นเข้าไปในชีวิตของเราขอทรงโปรดช่วยด้วยให้เราหลุดออกจากการหลบซ่อนและออกไปดำเนินชีวิตที่ถูกต้องเพื่อพระองค์ในนามพระเยซูเอเมน